ประชุมทีไรได้แต่อ้ำอึ้งอยากจะพูดอยากจะคุยกับเขาบ้าง วันนี้พลอยมีประโยคสวยๆมาให้ทุกคนได้ฝึกพูดฝึกใช้ตามค่ะ อันดับแรกอย่าลืมบริหารลิ้นก่อนนะคะ อ่ะทีนี้ลองฝึกพูดตามพลอยค่ะ That's a great idea. That's a great idea แปลว่าอะไรคะ แปลว่าไอเดียดีมากเลย นี่มันไอเดียดีมาก อย่าลืมข้างหลัง แล้วก็เชื่อมอะได้เลยเป็น That's a great idea คำว่า great กับ idea ถ้าพูดเร็วมากนะ แบบสำเนียงอเมริกันนะ มันจะเป็น idea นะคะ That's a great idea เห็นไหมมันคือเสียงใหม่นะ ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้การเชื่อมเสียงเราก็จะงงเขาพูดอะไร เวลาที่เราได้ยินเพื่อนแนะนำว่าเออแกวันนี้ไปกินนั่นกินนี่ดีไหม แล้วเราแบบเห็นด้วย เราสามารถพูดได้ว่า That's a great idea. That's a great idea ได้เช่นกันนะคะ โอเค เรามีไอเดียที่เป็นเรื่องใหม่ๆเพียบเลย ภาษาอังกฤษคือ We have come up with pretty innovative ideas. We have come up with pretty innovative ideas. คำว่า pretty นะคะ นอกจากจะแปลว่าน่ารัก ยังสามารถแปลได้ว่าค่อนข้างด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่น I'm pretty hungry. ฉันค่อนข้างหิว Innovative ก็คืออะไรที่เป็นนวัตกรรมอะไรที่ใหม่ๆ ideas idea ก็คือไอเดียเติม s ได้แปลว่าไอเดียต่างๆ We have come up with pretty innovative ideas ได้แล้วไปกันต่อค่ะ ผมส่งรายงานการดำเนินงานให้กับทุกคนได้ดูแล้วนะ ทุกคนได้ดูไหมว่าต้องทำอะไรบ้างรู้หรือยังอันนี้นะคะ ประโยคนี้ I have sent around an action list for each of you to take a look at. ตรงนี้มีคำศัพท์สวยเยอะมากขออธิบายก่อน send around ก็คือส่งไปทั่วๆ ส่งไปทั่วก็คือส่งให้ทุกคนนะคะ action list คือแผนการการดำเนินงานว่าจะทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 each of you แต่ละคน each of you each แปลว่าแต่ละนะ each of you ก็คือแต่ละคน take a look คำว่า take a look at นะคะ ในที่นี้ประโยคนี้มันแปลว่าให้พิจารณา ให้ลองคิดดูว่าแบบโอเคไหม ยังไงดี มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า take a look take a look นะคะ ทีนี้อ่านด้วยกันค่ะ I have sent around an action list for each of you คำว่า for each of you ตรงนี้เชื่อมไปเลยเป็น each of you to take a look at ทีนี้กรูแล้วก็รัวค่ะ I have sent around an action list for each of you to take a look at ได้แล้วไปต่อค่ะ ทีนี้ค่ะ ฉันคิดว่าเขาเหมาะมาก คือเราเลือกดาราคนนี้มาพรีเซนเตอร์อันเนี้ยเขาเหมาะมาก ภาษาอังกฤษคือ I think he's a great fit. I think ฉันคิดว่า คิดว่าอะไร He is a great fit. Great fit ในที่นี้แปลว่าแบบเหมาะมากเลยคำว่า fit นะ ในอีกหนึ่งความหมายนะคะ เวลาที่ something fits you อย่างเช่น this dress fits you well. This dress fits you well ก็คือชุดนี้เหมาะกับคุณมาก ไม่ได้แปลว่าชุดมันคับนะคะ ภาษาไทยอ่ะเราใช้คำว่า fit แปลว่าคับใช่ไหม แต่คับใช้อีกคำหนึ่งนะคำว่า fit คือพอดีนะคะ ดังนั้น he's a great fit เอ้ยเขาเหมาะมาก โอเค ต่อไปค่ะ ช่วยอัปเดตเรื่องกลยุทธ์การโฆษณาและโปรโมชั่นกันหน่อยนะ เวลาที่เราขอนะ ไม่ว่าจะขออะไรก็ตามนะ ขอแบบในชีวิตประจำวันหรือขอในที่ประชุมก็ใช้คำว่า can you please หรือ could you please นะคะ แล้วก็บวกคำกริยาค่ะ Can you please could you please อ่ะกริยาคำสั่งเลยค่ะ Give us an update on the advertising and promotion strategy คำศัพท์สวยแพรวๆมากนะ อย่าลืมแชร์นะคะ Can you please give us an update? Give us an update ใช่ไหมเอาอัปเดตให้หน่อย on the advertising เกี่ยวกับเรื่องอะไร ฝรั่งใช้คำว่า update on <laughs> เห็นไหม การใช้คือ on about แล้วก็ใช้ปกติ เราเห็น on แล้วเอา copy ค่ะ advertising แปลว่า โฆษณา and promotion promotion ก็คือ promotion advertising and promotion strategy นะคะ strategy คือกลยุทธ์ ฝรั่งอะชอบเอาคำหลักไว้หลังสุดนะคะ ดังนั้นเราต้องแปลย้อนค่ะ เป็นกลยุทธ์เรื่องอะไรคะ เรื่องการโฆษณาและโปรโมชั่นค่ะ Can you please give us an update on the advertising and promotion strategy? Can you give us an update on the advertising and promotion strategy? โครงสร้างการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ มันก็เหมือนเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ต่างก็คือคำศัพท์ที่คุณรู้เพิ่มขึ้น อย่างอันเนี้ยก็คือ give us an update และ advertising and promotion strategy โอเคไหมคะ ต่อไปค่ะ วันนี้ใครมาสาย ใครคะใคร ภาษาอังกฤษคือ Who is running late today? Who is who แปลว่าใคร run late run late แปลว่าวิ่งสาย ไม่ใช่นะ run late แปลว่ามาสาย late นะคะ ไม่ใช่ rate แต่คือ late late เสียง L ก็คือเสียง L เสียง R ก็คือเสียง R คนละเสียงกัน today อ่านว่า today Who's running late today? ใครมาสายคะกูพลอยเอง <laughs> ต่อไปค่ะ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลย ปกติก็รู้ว่า let's begin แต่เรามีอีกคำหนึ่งให้ค่ะ ก็คือ let's get started. Let's get started.
Let's get it started. Let's get it started in here.
คำนี้เป็นคำที่เวลาเราอัดวิดีโอเนาะเราจะเข้าเรื่องแล้วเราจะก่อนที่จะเข้าเรื่อง เราจะพูดว่ามาเริ่มกันเลยเนี่ย let's get started started ไม่ใช่ started นะคะเต็ดดังมากนี่คือฝรั่งงงนะคะ พูดอะไร start start ดังๆ แล้วก็ดิดเบาๆ อ่ะต่อไปค่ะ เรายังคงต้องจัดการรายละเอียดต่างๆ ให้เรียบร้อย ประโยคมันก็ดูธรรมดานะ ภาษาไทยอะแต่ภาษาอังกฤษนะคะ มีคำหนึ่งเป็นวลีที่สวยมากก็คือเนี่ยค่ะ iron out iron out iron มีเสียงเนอะใช่ไหมไปเชื่อมกับ out เป็น iron out iron out คำว่า iron นะจริงๆ อ่านได้หลายแบบนะหนึ่งแบบก็คือ I แล้วก็ iron นะคะ iron iron อีกแบบหนึ่งก็คือ iron iron อ่านได้สองแบบ We still have to iron out some details. Iron out คิดภาพแบบรีด some details รายละเอียดที่มันเล็กๆ รีดรายละเอียดเล็กๆ ขึ้นไหมจัดการให้มันเรียบร้อยนั่นเองค่ะ เพื่อนถามว่าโปรเจกต์แกเสร็จยัง ยังไม่เสร็จอะยังต้องแบบจัดการรายละเอียดเล็กน้อย have to แปลว่าต้องทำนู่นต้องทำนี่เนี่ย แทนที่จะใช้ must อะ must มันดูเป็นเหมือนกฎระเบียบนะคะ ใช้คำว่า have to ก็ได้ค่ะ We still have to iron out some details. ต่อไปค่ะ ถ้าทุกคนโอเคไงงั้นเรามาเริ่มกันเลย ดูวิธีการแปลนะคะ ภาษาไทยเวลาที่ครูพลอยแปลจะแปลแบบตามภาษาพูดเนอะเวลาที่เราพูด อ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ถ้าทุกคนโอเค อันนี้มันไม่ใช่ภาษาพูดของเรา ภาษาพูดของเราคือ ถ้าทุกคนโอเค เรามาเริ่มกันเลย ใช่ปะอ่ะ ภาษาอังกฤษค่ะ เราจะพูดว่า Let me start things off if that's okay with everyone else. Let me start things off. Start some things off นะคะ ก็คือเริ่มพูดถึงเรื่องนั้นๆ If that's okay. That's มีการเชื่อมเสียงกับ okay เป็น that's okay. Let me start things off if that's okay with everyone else. With everyone else. Everyone, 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 everyone นอหนูไปเชื่อม else เป็น everyone else else เออ everyone else ค่ะ Let me ก็คือหนึ่งโครงสร้างที่บอกว่าให้ฉันทำนู่นทำนี่ในที่นี้ก็คือให้ฉันเริ่มเลยแล้วกันเนาะ Let me start things off ขออนุญาตนั่นเองนะ ขออนุญาตเริ่มเลยค่ะ สมมติเราเห็นเพื่อนแบกของหนักนะเราก็แบบเอ้ยเดี๋ยวฉันช่วย เราจะพูดว่า let me help. Let me help อันนี้คืองั้นเดี๋ยวฉันเริ่มเลยแล้วกัน Let me start things off. Let me start things off สังเกตนะดูโครงสร้างพวกนี้เห็นบ่อยๆนะคะ จะได้ฝึกใช้เป็นนะ ต่อไปค่ะ เรายังคงมีหลายอย่างที่ต้องหาทางออก จัดการให้เสร็จในวันนี้คำว่าหาทางออกหรือจัดการให้เสร็จนะคะ เราจะใช้คำว่า work out. Work something out ก็คือทำให้มันสำเร็จอะมาดูตัวอย่างประโยคค่ะ We still have a few things to work out. We still have นะคะก็คือยังคงมี a few things few ก็คือแบบสองสามอันa few things work out มีหลายความหมาย หนึ่งในความหมายนั้นนะมันใช้ในบริบทแบบนี้นะคะ และอีกหนึ่งความหมายที่เราเห็นบ่อยก็คือมันแปลว่าออกกำลังกายค่ะ We still have a few things to work out. Work out, work out, work out อ่ะอย่าลืมเกาด้วยนะคะ <laughs> work out โอเค ในที่นี้เราก็เห็นโครงสร้างตัวอย่างประโยคแล้วนะ วิธีการใช้รวมไปถึงคำศัพท์ใหม่ๆนะคะ ที่เขาใช้กันในที่ประชุม บางทีอ่ะที่เราฟังไม่ออก เพราะเราไม่มีความรู้เรื่องของคำศัพท์ ดังนั้นเติมศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะใช้ให้มันเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูตัวอย่างประโยคด้วย เราจะได้รู้ว่ามันใช้ยังไงอ่ะและถ้าใครชอบเรียนรู้จากโครงสร้างประโยคสวยๆ อยากมีคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะพลอยมีคู่มือ Magic Talk ค่ะ ที่เป็นคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจสำหรับคุณให้ฝึกพูด ฝึกเชื่อมเสียงตามพลอย ฝึกเห็นโครงสร้างประโยคสวยๆ และยังเห็นคำศัพท์สวยๆ ในนี้ด้วยนะคะ เรียบเรียงไว้ให้แล้วนะคะ มีให้ทั้งแบบ e-book และแบบ audio นะคะ สนใจสั่งซื้อแอดไปได้ที่ LINE @englishsmile แอดไปได้ที่ LINE @englishsmile ค่ะ ในนั้นพอมีโปรโมชั่นเด็ดๆ ในทุกๆ เดือนนะคะ หวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับทุกคนที่ต้องใช้ภาษาในที่ประชุมนะคะ เพราะความรู้ทำให้คุณมั่นใจ ดังนั้นเติมไว้ค่ะสำหรับนี้ก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี และไปก่อนนะคะ เราเจอกันในคอนเทนต์ต่อไป สวัสดีค่ะ บาย และที่สุดหนึ่งสองอ่ะอะไรวะ หนึ่งสองสามสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการไลค์และการกดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ บาย ขอให้มีวันที่ดีค่ะ <laughs> ปิดปากก่อน หนึ่งสองสาม